สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ ทั้งทางเพจและก็ Facebook นะครับยังไงก็ เรามาดูนะครับ เรามาดูสูตรที่เดินดีนะครับ สูตรเด่นล่างนะครับ มา1ตัวก็คือเด่นบนล่างแหละนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนะ ก็คือผมก็ให้ไว้แล้วเด่นนะครับ เด่นล่างมา1ตัวหรือบนล่างนั่นเองนะครับ เพื่อนเขามาอันนี้ก็คือ09นะครับ3กับ4มา43ข้างล่างนะครับ801มา หลักร้อยหลัก10นะครับ603นะครับ912มา626นะครับผมนะมาบนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ689นะครับ689มาตัวไหนนะครับผมนะ689มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับทั้ง8ทั้ง9นะครับ ก็คืออะไรนะครับ481แล้วก็90นะครับผมนะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับหลัก10ก็คือเลข8นะครับ ส่วนเลขล่างก็คือเลข9นะครับ ก็คือว่ามานะครับผมนะ อันนี้มันเป็นสูตรบนล่างนะครับ สูตรรวมนะครับผมนะ เรามาดูกันนะครับผมนะ งวดประจำวันที่16นะครับ เดือน4 2024นะครับ จะมีตัวไหนมั่งนะครับ ระหว่าง3ตัวนะครับ3ตัวมา2ตัวหรือ3ตัวมาตัวเดียวนะครับนะ เรามาดูกันว่า เด่นบนล่าง นะครับงวดนี้จะมีแนวโน้มว่าตัวไหนจะมานะครับ โดยเรานะครับ จะบวกหลักร้อยนะครับ หลักร้อยบวกหลักหน่วยก็คือ4บวก1นะครับ4บวก1เป็น5นะครับ5บวก18นะครับ9บวก9เป็น18นะครับ5บวก18นะครับเป็น23นะครับผม23บวก6คงที่นะครับเป็น29นะครับ ใส่9ลงไปนะครับผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ9บวก2เป็นเท่าไหร่นะครับเป็น1นะครับผมนะ1นะครับ นับบวก1นะครับ1บวก1ก็เป็น2นะครับผมนะ เราได้ผลลัพธ์แล้วงวดประจำวันที่16เดือน4 2024นะครับจะเป็น912นะครับผมนะ912ก็คือง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆนะครับระหว่าง912นะครับตัวไหนจะมาบนตัวไหนจะมาล่างนะครับเรามาดูกันเรามาติดตามกันดูว่า งวดนี้จะมี9ไหมนะครับงวดนี้จะมี1งวดนี้จะมี2ไหมนะครับระหว่าง912นะครับอันนี้ดูจากเพื่อนเขา912จะมา2นะครับ626นะครับผมนะหลัก10ด้วยนะครับแต่2จะมาหรือเปล่าหรือ1จะมาหรือ9จะมาเราไม่รู้นะครับแต่ผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สูตรก็คือสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับขอให้ทุกคนนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับขอให้ทุกคนรวยๆปังมีตังใช้กับ แนวทางทุกแนวทางที่ผมให้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับสงกรานต์นะครับขอบคุณครับ